สวัสดีค่ะค่ะวันนี้ก็มาพ้อกับช่อง Natta สาวบุรีรัมย์พลัดถิ่นค่ะมื้อนี้น่าได้อ่อมบักหอยค่ะพี่น้องอ่อมหอยขมฝรั่งอยู่ประเทศอังกฤษค่ะ มาเด้อจ้ะมากินนำกันหอมข้าวคั่วเนาะค่ะใส่ผักชีลาวหอมห่วยๆอยู่จ้ะพี่น้องข้นๆเลยจ้ะมาเด้อจ้ะมากินกันนัดก่อนไปกินจังไดกะฝากเป็นกำลังใจนะเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะสิได้บ่พลาดทุกคลิปเวลานัดโหลดคลิปลงจ้ะเอามากินนำกันค่ะพี่น้องนะก็ได้ข้าวเหนียวมาจ้ะพี่น้องข้าวเหนียวห่อนๆเลยจ้ะมาเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ญาติญาตินัดมาเด้อค่ะทั้งประเทศไทยประเทศลาวทุกๆประเทศเด้อจ้ะมากินอ่อมหอยกับนัดเนาะค่ะอ่อมหอยแบบบ้านๆแบบอีสานบ้านเฮาค่ะอ่อมหอยอ่าสไตล์นัดค่ะคนต่างแดนจ้ะพี่น้องสไตล์คนบุรีรัมย์ <laughs> เฮ็ดง่ายๆค่ะพี่น้อง โอ้ยข้าวเหนียวห่อนๆสำหรับพี่น้องจ้ำเบะเข้าไป แซ่บทันตัวบัดนี้ อืม หอมแซ่บพี่น้อง แซ่บ ผักเน้นผักชีลาวนำค่ะพี่น้อง อืม แซ่บ สดน้ำข้นๆซะล่ะ อืม สุดยอดเลยจ้ะ มาเฮาบัดนี้ แตะตัวหอย หอยตัวใหญ่ดีจ้ะพี่น้องจ้า อืม ตัวอ้วนได้จ้ะพี่น้อง ตัวใหญ่ตัวอ้วน ถ้าบ้านเฮาก็สิตัวใหญ่กว่านี้อยู่อันนี้อยู่ เมืองนอกเนาะค่ะอยู่เอ่อ นัดอยู่เอ่อ Northern Ireland เนาะค่ะ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ไอร์แลนด์เหนือค่ะ อยู่อีกสหราชอาณาจักรหนึ่งเนาะค่ะ แต่ว่าก็อยู่ประเทศอังกฤษละจ้ะ บักหอยอุดมสมบูรณ์ค่ะ เบิ่งจ้ะพี่น้อง ออกมาเปิดตัวเบิ่งอืมตัวใหญ่เด้อจ้ะ อืมสุดยอด ขึ้นฮอดบ้านเด้อจ้ะพี่น้อง อยากซดน้ำแล้วก็เฮ็ดน้ำบ่อันนี้บ่หลายค่ะพี่น้องเฮ็ดน้ำพอแบบออเจาะพอข้าวเหนียวจ้ำ สุดยอด แซ่บๆนำกันจ้ะ ผักชีลาวคำใหญ่ๆ หอมห่วยๆขึ้นฮอดบ้านเลยจ้ะ อืม สุดยอด ครับ มาเด้อจ้ะพาพันกินข้าว จำกันเนาะ คนๆนัวๆหอมข้าวคั่ว นานๆกินทีก็แซ่บค่ะ อืม สุดยอด ข้าวเหนียวติดมือ น่าบ่ได้ตัดตูดเด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้คือแบบ แกะก็ง่ายจ้ะ ตัวใหญ่ตัวอ้วนนี่จ้ะพี่น้องเมื่อให้เบิ่งไกลๆเบิ่ง อืม อืมแซ่บ โอ้เบิ่งตัวนี้ตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้องอ้วนๆเลยจ้ะเนี่ย หวาน ไม่ได้ใส่น้ำตาลด้วยจ้ะเนี่ยบักหอยมันหวาน ผัก ใส่ผักชีลาวหลายๆหอมๆ บางคนเพิ่น มีผักขะแยงเพิ่นก็ใส่ผักขะแยงให้แห้งหอมกว่าเก่า แต่ว่า เขาอยู่ในต่างแดนเนาะจ้ะ มันหาบ่ได้ครบทุกอย่าง แต่มีผักชีลาวเนี่ยโอ้โหสุดยอดแล้วจ้ะพี่น้อง อืม แซ่บ น้ำข้นๆ ใส่ข้าวเบื่อ น้ำเครื่องอ่อมมันอยู่ในอันหูหอยค่ะ อืม อืม ข้าวเหนียวจ้ำเฮาบัดนี้ ลูกโดดเผ็ดจ้ะ บ่กล้า บ่กล้ากัดแบบว่าหลาย โอเคค่ะ Natta กินอิ่มแล้วค่ะ กินบ่เบิดดอกจ้ะ เอาไว้กินต่อเนาะจ้ะ จั่งใดก็ถ้าเกิดว่ามักคลิปนี้จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจ Natta แหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะสิได้บ่พลาดทุกคลิปที่ Natta ลงจ้าสำหรับมื้อต้องขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ